สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดูเหรียญของหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมนะครับ ปีศูนย์เก้านะครับ เป็นเหรียญรุ่นที่สองของท่านนะครับ นี่เลยเหรียญนี้ อ่าเพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าหลวงพ่อนะครับ ครึ่งองค์ อ่าเป็นหน้าตรงเลยนะครับ เหรียญของท่านเนี่ยส่วนใหญ่สึกนะครับโอ้คนใช้กันเยอะนะครับ ค่อนข้างหายากแล้วนะครับ ผมก็นำมาให้ดูก่อนนะครับ ถ้าได้เหรียญสวยมาก็จะรีบนำมาทำให้นะครับ เอาเหรียญไม่สวยไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ ค่อนข้างหายากเลยครับเนี่ยของหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมนะครับ ยิ่งรุ่นแรกก็ยิ่งหายากนะครับ เพื่อนๆ ใครมีหรือว่าใครสามารถเช่าหามาบูชาไว้ได้ก็ดีนะครับ เป็นพระดีที่น่าเก็บมากนะครับ หลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมนะครับ นี่ครับผมให้ดูทุกมุมก่อนนะครับ พระเนี่ยเราส่องเนี่ยเราก็ส่องทุกมุมก่อน เนี่ยเป็นธรรมชาติเลยเห็นไหมครับ นี่จะเห็นเลยว่าดวงตาเนี่ยโอ้โหลึกเลย อ่าเหรียญรุ่นนี้ อ่ามีของปลอมแปลงนะครับ รุ่นแรกก็มีเยอะรุ่นนี้ก็น่าจะมีแล้วนะครับ เนี่ยเพราะความหายากนะครับ เนี่ยครับ นี่เลยครับเหรียญรุ่นนี้ ขอบตัดนี่เหรียญนี้นี่เห็นน้อยมากนะครับ เนื่องจากน่าจะใช้มา ด้านขอบตัดนี้ก็ดูได้ยากนี่ครับ เราดูธรรมชาติแล้วก็ดูความคมชัดเป็นหลัก เนี่ยครับด้านหลัง ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆจะเห็นว่ายันต่างๆ หรือว่าตัวอักษรต่างๆเนี่ยจะคมชัดนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีความคมแล้วก็พื้นผิวเหรียญเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบตึง ถึงว่าจะมีรอยบุบรอยอะไรนี่น่าจะเกิดจากการใช้นะครับ อ่า แต่ว่าโดยรวมถือว่าเรียบแล้วก็ตึงมากนะครับ ยันต่างๆคมชัด เนี่ยครับ เราก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับ พระส่องพระ เราก็ดูโดยรวมก่อนนะครับ แล้วค่อยมาตีกล้องดูธรรมชาติต่างๆ เราก็จะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เราเนี่ยดูพระศึกษาพระได้ง่ายยิ่งขึ้น อ่า เป็นธรรมชาติที่ดี แล้วเราศึกษาพระรุ่นต่างๆมาเนี่ย เราก็ไม่ใช่ศึกษาหลวงพ่อนี้แล้วเราก็อ่าไม่ได้ประยุกต์ร่วมกันนะครับ เราควรที่จะนำเหรียญนะครับของอ่าเกจิคณาจารย์ต่างๆเนี่ยอ่าที่พศใกล้เคียงกันเนี่ยอ่ามาศึกษาร่วมกันทำให้เรารู้นะครับว่าการสร้างเหรียญในยุคต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไร เราก็จะได้นำความรู้ที่ได้เนี่ยมาใช้ในการดูพระต่างๆเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้น เนี่ยจะเห็นเลยว่า ตัวอักษรเนี่ยถึงจะใช้มาเนี่ยแต่ก็มีความคมชัดแล้วก็มีคราบออกไซด์ต่างๆเนี่ยปกคลุมตามพื้นเหรียญ ทำให้เป็นพระที่ดูง่ายนะครับถึงบริเวณหูเหรียญเนี่ยอาจจะมีการสึกนะครับแต่ก็ไม่ได้เกิดจากการถอดแต่น่าจะเกิดจากการใช้ เนี่ยครับ ความคมชัดต่างๆเนี่ย ถือว่าคมชัดมาก เนี่ยครับ ตัวอักษรต่างๆจะมีองศากับพื้นเหรียญแล้วก็อ่าตึง เนี่ยครับ พวกลายขอบต่างๆไม่เป็นคลื่นนะครับจะต้องคมชัด อ่าเนี่ยให้ดูหูอีกรอบนะครับอ่า แต่จุดสังเกตที่ง่ายที่สุดคือ บริเวณดวงตานะครับ รุ่นนี้คมลึกครับ ความเป็นสันเป็นคมของดวงตาคมชัดมาก ริ้วจีวรคมชัดตัวอักษรต่างๆแกะได้มีมิติดีมากครับนี่ครับจะเห็นเลยว่าจะมีองศากับพื้นเหรียญ อ่าเนี่ยเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นสองของท่านนะครับสร้างในปี ศูนย์เก้านะครับรุ่นแรกสร้างปีศูนย์แปด นี่ครับ เดี๋ยวถ้าจะได้รุ่นแรกมาก็จะนำมาทำให้ครับ อ่าไม่ต้องกลัวเพื่อน อ่าถ้าได้เหรียญสวยของรุ่นนี้มาก็จะนำมาทำเปรียบเทียบกันนะครับ อ่าเนี่ยดวงตาเนี่ยจะคมลึกเลย มีมิติ คมชัดนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ ความเป็นสันนะครับคมชัดมากเห็นไหม เนี่ยครับ อ่าเพื่อนๆเห็นเลยว่า ดวงตาเนี่ยจะมีความเป็นสันและคมลึกลงไปเนี่ยก็คือจุดสังเกตของรุ่นนี้ได้เลยว่าถ้าดวงตาตื้นๆเนี่ยอาจจะเกได้นะครับต้องคมๆแล้วก็ลึกๆบริเวณ ตาของหลวงปู่นะครับ ต้องคมลึก ตัวอักษรต่างๆมีมิติคมชัดไม่ตื้นเบอร์ ขอบต่างๆไม่เป็นตะลิงนะครับ คมชัด เป็นสันตั้งเป็นแท่ง ตัวอักษรต่างๆวางตัวมีมิตินะครับไม่ตื้นเลย จีวรต่างๆคม ชัด มีธรรมชาติที่ดูง่ายนะครับมีการหลุดล่อนของลม และ มีธรรมชาติสนิมเขียวเกาะปกคลุมนะครับ นี่ก็คือธรรมชาติที่ดูได้ง่าย เนี่ยบริเวณหูนี้คมชัด เนี่ยครับ อ่า พระรุ่นนี้คมชัดมากครับแกะได้ดี เนี่ยครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับส่องให้ทุกมุมนะครับก็พยายามให้ชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย ให้เพื่อนๆเหมือนส่องเอง เนี่ยดูกันเลยครับ เต็มที่ครับเต็มที่ เนี่ย หรือใครมีจุดดูตรงไหนที่ง่ายยิ่งกว่าผมเนี่ยก็คอมเมนต์ได้นะครับผมก็ต้องการความรู้เหมือนกันนะครับเราก็มาแลกเปลี่ยนกัน เนี่ยครับ มีความคมชัด ผมจะใช้ความคมชัดเป็นหลักนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเหรียญสึกเนี่ยการดูตำหนิเนี่ยหรือว่าเป็นเหรียญที่ใช้มาเนี่ยการดูตำหนิเนี่ยอาจจะ ดูได้ยากนะครับ เราก็ต้องดูความคมชัดและก็ธรรมชาติเป็นหลัก ถ้าเป็นเหรียญที่ใช้ผ่านการใช้มาเนี่ยครับ เราก็ต้องดูความคมชัดให้เป็นนะครับ แล้วก็ดูธรรมชาติให้ออก เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยพระรุ่นนี้ก็ คมชัดดีนะครับ แกะได้ดีเลย รุ่นแรกนี่ก็หน้าก็จะเป็นหน้าของหลวงปู่เที่ยงอ่าครึ่งองค์คล้ายๆปีศูนย์เก้าเลยนะครับ เนี่ยแต่ถ้าได้มาเดี๋ยวก็จะนำมาทำเปรียบเทียบกันถึงข้อแตกต่างต่างๆนะครับ ของรุ่นแรกแล้วก็รุ่นสองนะครับ เหรียญนี้ก็สร้างห่างกันไม่มากนะครับ ปี ศูนย์แปดกับศูนย์เก้านะครับ ก็ปีเดียวนะครับ นี่ครับ แต่รุ่นนี้ก็มีความคมชัดนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าหาเหรียญสวยยากนะ สำหรับหลวงปู่เที่ยงนะครับ ทุกรุ่นเลย เหรียญสวยเนี่ยค่อนข้างที่จะสึกเยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่หายากนะเหรียญสวยเนี่ย ส่วนมากจะเจอสึกๆนะครับ แต่เพราะว่าผมก็เช่านะ เพื่อเพื่อมาศึกษาด้วยว่าพระสึกพศนี้เป็น วันณะเหรียญเนี่ยเป็นประมาณไหนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันด้วยนะ ตัวตัดเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นนะครับสำหรับพระสึกเนี่ย ก็ เลยให้ดูได้ไม่ไม่ได้นะ ก็พยายามให้ดูนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นตรงไหนนะ ผมก็ส่องให้ดูทุกมุมก่อน นี่ครับ ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยจะเห็นเลยว่า ตัวยันเนี่ยค่อนข้างที่จะคมชัดมีมิติมาก เห็นไหมครับ มีองศากับพื้นเหรียญเลย ยันเนี่ย โอ้โห เด้งๆเลยครับ อ่า เนี่ย เห็นไหมครับ ถึงว่าจะมีร่องรอยการใช้มานะครับ หรือว่าน่าจะเกิดจากกระบวนการผลิตหรืออย่างไรเนี่ย แต่ก็เป็นธรรมชาติที่ให้ดูได้ง่าย เพราะเหรียญเก๊เนี่ย ถ้าเหรียญมีตำหนิเนี่ย เขาจะไม่เอาไปทอดทำพระเก๊นะครับ เนื่องจากจะเป็นตำหนิเดียวกันทุกเหรียญนะครับ ทำให้เราสังเกตได้ง่ายเนี่ย ส่วนมากเขาจะเอาเหรียญสวยๆเนี่ยไปทำนะครับ อ่ะ เราก็จะหลงกันได้นะครับ ถ้าเจอพระที่มีร่องรอยนะครับ จากกระบวนการผลิตที่ ผิดพลาดนะครับ เราก็จะดูพระองค์นั้นหรือว่ารุ่นนั้น อ่า ได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ อ่า เนี่ย องค์นี้ก็เป็นพระแท้นะครับ ที่ดูง่าย เนี่ยครับเพื่อนๆ ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ ด้านหูเหรียญเห็นไหมครับ อ่า เนี่ยครับ ดูง่ายครับ เนี่ยครับ อ่า ยันคมเฟี้ยวเลย อ่า ตัวอักษรต่างๆ คมชัดถึงว่า จะใช้มา แต่ก็มีความคมชัดให้เห็น เนี่ยครับ เดี๋ยวส่องหูให้ดูอีกรอบ หูของหลวงปู่เที่ยงรุ่นนี้เป็นลักษณะนี้เลย อ่า เนี่ยเป็นลักษณะนี้เลยครับเพื่อนๆ สังเกตจำไว้ให้ดี อ่า แต่ถึงจะคล้ายๆก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่แน่นะครับว่า อ่า กรรมวิธีต่างๆ อาจจะเกิดการผิดพลาดได้ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญของหลวงปู่เที่ยงนะครับ ปีศูนย์เก้า รุ่นสองของท่านนะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม